สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ช่องบุญมาพาโชคกสิมานำเสนอแนวทางของหวยฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี้ พิเศษ กะเข้าเลขวิ่งเลขเด่นเนาะค่ะ เฮาเด่นไว้อยู่ที่5เลข วิ่งกะเข้า5ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเมื่อวานนี้สำหรับปกติเฮาก็หลุดเนาะค่ะ VIP เฮาเข่า เลขเด่นอยู่ที่4หลักร้อยเนาะค่ะ สำหรับเลขเจาะกับเข่า05มัดร่วมหนองแฮมเนาะค่ะ ก็ถือว่าฮานอยของเฮา ยังเดินดีอยู่เนาะค่ะฮานอยของเฮาก็ยังบ่หลุดเมื่อวานนี้ ก็ยังเข่าอยู่คือเก่า มื้อนี้เฮาก็สิมานำเสนอ ฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮาสิมีตัวใด เลขเด่นเลขวิ่ง เฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาก็เบิง เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง FC โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดทางช่องเฮา ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาในเด้อค่ะ เพื่อทางช่องเฮา สิได้นำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่ง กันซุมื้อเนาะค่ะ ทางอาจารย์เพิ่นกะ พยายามกลั่นกรองเลขให้ มันถูก มาให้พี่น้อง FC เฮาได้ เล่นได้ลุ้นได้ล่องกันเนาะค่ะ สำหรับฮานอยพิเศษเฮา กะสิเด่น8เนาะค่ะมื้อนี้ ปกติเด่น6เนาะค่ะ VIP เด่น7ค่ะ4กับ7พี่น้องเฮา เข้ามาเบิ่งกะ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมก่อนสิเล่น สิลงทุนกะให้มีสติเด้อค่ะ ให้มีสติในการเล่นบ่ว่าเลขลาวเลขรัฐบาลเลขฮานอย มื้อนี้มีสามอย่างเลยค่ะ มื้อนี้พี่น้อง FC เฮากะให้มีสติเด้อค่ะ FC มักก็ให้เก็บไว้บ่มักก็ให้ผ่านไปเนาะค่ะ สำหรับนอยมัดรวมของเฮากะเข้าซุมื้อ มื้อนี้เฮาก็มีมาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งคือเก่า สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ เอาไว้มื้ออื่นเฮามาพบพ้อกับฮานอยใหม่ สวัสดีค่ะ